และนี่คือคลิป
ตอบคำถาม
สามพี่น้อง
เย้
ใครเป็นคนโดนแกล้งมากที่สุดคิดว่าใครหนึ่งสองสามสมัยมัธยมอ่ะ
อืม
แบบมีคนมาจีบเราเยอะไหมแล้วแบบพี่ชายน้องชายคิดเห็นยังไง
ก็ต้องดูว่าเขาเป็นคนดีไหมอะไรเงี้ย
คือนี่ยังจำได้อยู่เลยเป็นประสบการณ์เฉียดตายในชีวิต
เอออันนั้นน่ะ
ก็คือตอนเด็ก
เช้าแล้วจ้า สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ก็คือไม่ได้หลับแหละ เพราะอะไร เพราะเมื่อกี้ก็คือแบบตื่นมาแล้วรอบนึงแล้วก็ไปหยิบกล้องมาถ่ายนะคะทุกคน <laughs> วันนี้ก็มีความฟินนะคะ วันหยุดของเรา เดี๋ยวไปหาแว่นมาก่อนทุกคน แป๊บนึงฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับแอมเองนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยอย่าลืมกด subscribe กันนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่องแอมกำลังจะแบบถึงแสน subscribe แล้วจ้า เย้มีความ alert มาก ทั้งที่เพิ่งตื่นนอน ก็ก่อนอื่นนะคะ หลังตื่นนอนเนี่ย อยากจะขออัปเดตชีวิตกับเพื่อนๆนิดนึง แบบช่วงสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะ แย่มากเลยเนาะ เราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หวังว่าพวกเราทุกคนจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็อยากให้สถานการณ์ บ้านเราตอนนี้นะคะ ดีขึ้นไวๆค่ะ ชีวิตของแต่ละคนตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยก็พิมพ์มาคอมเมนต์มานะคะ ใต้คลิปเล่าให้ฟังกันได้นะคะ ส่วนชีวิตเราตอนนี้นะคะ ทุกคนก็การงานทั้งการเรียนที่แบบมันค่อนข้างหนักขึ้นอะเหมือนพองานหนักมันทำให้แบบพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยบางวันก็จะเบลอๆไปเลยจ้าแบบหน้าอ่องๆ <laughs> ควันฝุ่นด้วยมลภาวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแถมยังต้องใส่แมสด้วยสิวก็ขึ้นอีกจ้าปัญหาผิวหน้าก็ตามมาด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเราก็เลยเหมือนพยายามแบบดูแลร่างกายตัวเองให้ดีเนอะแล้วก็พยายามบำรุงผิวหน้าด้วยจะได้ให้กลับมาใสปิ๊งๆใส bright ๆได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับเรื่องปัญหาผิวหน้าเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่แอมมั่วเปล่าโม้เปล่าอย่างงี้จริงๆก็คือทุกคนดูเนี่ยก็จะมีรอยสิวตรงนี้นะคะแล้วก็จริงๆมีสิวเม็ดเล็กๆตรงนี้บ้างเนาะแล้วก็มีสิวที่จมูกด้วยทุกคนหน้ามีความหมองมากเพราะอะไรดูใต้ตาดิทุกคนตาฉันคือโหลมากคือแพนด้ามากจ้าอันนี้ก็เป็นปัญหาผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบต้องค่อนข้างดูแลตัวเองดีนิดนึงช่วงนี้นะ Morning <laughs> ล้างหน้ากันจ้าพูดถึงการล้างหน้าจริงๆเราเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างมีปัญหากับการเลือกโฟมเวลาที่เรานอนน้อยๆอดนอนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหน้าเราก็จะคล้ำรอยจุดด่างดำตามมาด้วยไงซึ่งเรามีปัญหาหลายจุดเราก็แบบเอาแล้วฉันต้องใช้โฟมกี่ตัวฉันจะล้างหน้าด้วยโฟม5ตัวพร้อมกันไม่ได้แต่บอกเลยนะคะว่าสำหรับแอมเนี่ยปัญหานี้ได้หมดไปแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะแอมมีโฟมนะคะตัวนี้ค่ะที่ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวหน้าเลยนั่นเองนี่ก็คือ Garnier Bright Complete 3 in 1 Anti Acne Foam ค่ะถามว่าตัวนี้เนี่ย work ยังไงใช่ไหมคืออย่างแรกเลยเนี่ยต้องมาดูส่วนประกอบของโฟมตัวนี้ก่อนนะคะเขามีส่วนประกอบที่มีแบบประสิทธิภาพสูงหลักๆ2ตัวด้วยกันก็คือ1เป็นวิตามินซี2คือ salicylic acid ค่ะหลายคนก็แบบ แล้วมันยังไงเหรอแก <laughs> ก็คือแอบได้ไปเปิดวิจัยรองรับแล้วนะคะ ก็คือไปดูงานวิจัยมา วิตามินซีเนี่ยเขาเป็นสารที่มีคุณสมบัติช่วยเสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนหรือ collagen synthesis นั่นเอง ก็คือจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น กระจ่างใสมากขึ้นจากการที่คอลลาเจนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้ววิตามินซีนะคะช่วยในเรื่องของการ fade pigmentation หรือก็คือทำให้รอยสิวรอยจุดด่างดำจางลงนั่นเองค่ะ อีกตัวหนึ่ง salicylic acid หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ ไปเปิดมาแล้วคือเขาบอกว่าเป็นตัวที่มีคุณสมบัติ anti inflammatory หรือว่าเป็นแบบเหมือนต่อต้านการอักเสบอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะช่วยในการลดสิวไม่ให้มันเกิดขึ้นต่อไปอะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนกับการเกิดสิวเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการอักเสบด้วยเนาะ อีกคุณสมบัติหนึ่งเนี่ยก็จะช่วยแบบ exfoliate skin อะไรเงี้ย เหมือนกับเป็นการช่วยกันผลัดเซลล์ผิว ก็อาจจะช่วยเรื่องปัญหาสิวด้วยนั่นเองค่ะ เป็นไง เป็นคุณสมบัติของโฟมตัวนี้ที่แบบบอกแล้วว่าตัวนี้เนี่ยครบจริงๆนะคะสำหรับทุกปัญหาผิวหน้าเลย ช่วยอัพผิวให้กระจ่างใสนะคะ ลดจุดด่างดำ เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าแบบล้างหน้าได้สะอาดมากทุกคน แถมสิวก็คือไม่ขึ้นเพิ่มเลย เพราะว่าเขาอ่ะมีคุณสมบัติช่วยลดแบคทีเรียด้วยนะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้ถึง 99.99% เลยจ้า เราจะไปล้างหน้ากันเลยด้วยการ์นิเย่ตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มล้างหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ตัว texture ของโฟม Garnier ตัวนี้นะคะ มีลักษณะเป็นเนื้อครีม เนียน ละเอียด นุ่ม เบาบาง เมื่อถูกับน้ำแล้วเนี่ยจะเกิดฟองโฟม โดยที่ไม่มากจนเกินไป ทำให้อ่อนโยนต่อผิวหน้าสุดๆค่ะ เป็นสูตรลัดสู้สิว อัพผิว bright ได้ในหลอดเดียวเลยค่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคนจะให้ดูชุดนี่เป็นชุดจำนะคะคอนเทนต์ที่เราจะทำเนี่ยคือมันพิเศษสุดมากเพราะเราไม่เคยทำมาก่อนเลยเหตุเกิดจากการที่ว่าเราเนี่ยเคยทำ vlog แบบพาไปเที่ยวโดยที่เราพาแบบพี่กับน้องเรามาด้วยแล้วก็แบบมีคนบอกว่าเฮ้ยอยากให้เหมือนพามาออกคลิปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบมานั่งคุยหรืออาจจะแบบเล่าประสบการณ์นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นสามพี่น้องให้แบบว่ามาเล่าเหมือนแชร์ประสบการณ์นู่นนี่นั่นประสบการณ์วัยเด็กต่างๆวีรกรรมแล้วก็แบบเรื่องความลับของเรานั่นเอง ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเผาอะไรกัน <laughs> ตอนนี้เนี่ยก็คือสองพี่น้องเนี่ยก็คือยังไม่พร้อมนะคะ ระหว่างเรารอแขกรับเชิญพิเศษเนี่ยเราก็จะมาบำรุงผิวหน้าต่อกันก่อนนะคะ ในช่วงนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าถามว่าใน3คนนี้ใครต้องหน้าใสที่สุด ก็คือฉันเองจ้า ก็คืองานนี้นะเราต้องหน้า bright ที่สุด ต้องหน้า bright กว่าคนอื่นกว่า2คนนั้น เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะขอบำรุงผิวหน้าแบบติด speed นิดนึงนะคะทุกคน เข้าสู่ทางลัดในการบำรุงผิวก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ Garnier Bright Complete Clear Up Anti Acne Mask นะคะ เป็นมาสก์ผิวหน้านั่นเองตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็เป็นสกินแคร์ตัวหนึ่งที่แบบเป็นสูตรลัดทางลัดในการทำให้ผิว bright มากๆ เพราะว่ามาสก์1แผ่นนะคะ เทียบเท่ากับการใช้เซรั่ม1ขวดไปเลยเด้ ตัวนี้นะคะเขามีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือวิตามินซีและ salicylic acid ซึ่งสำคัญยังไงดียังไงเราได้พูดไปแล้วนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบสำคัญก็คือ niacinamide หรือวิตามิน B3 ค่ะ ซึ่งตัวนี้ถามว่าแล้ว niacinamide เนี่ยดียังไงใช่ไหมก็ niacinamide นะคะจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยสร้าง ceramide เพิ่มขึ้นนั่นเอง ceramide เนี่ยจะเป็นสารหนึ่งที่ทำให้ ผิวหน้าของเราเนี่ยมี hydration มากขึ้น หรือว่าเป็นแบบเพิ่ม skin hydration ก็คือทำให้ผิวหน้าเราอะชุ่มชื้นมากขึ้น นอกจากนี้ก็ทำให้เหมือนแบบ skin barrier ของเราแข็งแรง ก็คือผิวหนังเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบที่สำคัญ 3 ตัวของแมสนี้นั่นเองจ้า แมสตัวนี้นะคะ ช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวหน้าหมองๆอย่างเรานะคะ ให้ up หน้า bright หน้าใสแบบจัดเต็มจริงๆค่ะ ได้คืนความมั่นใจในชั่วข้ามคืนไปเลยค่ะ <laughs> ไปเลย นี่มีความแบบว่าโอ้ บอกเลยว่าหน้าปริงแน่นอน ฟินมากทุกคนมันเย็นแล้วมันแบบ
ระหว่างการมาสก์หน้านี้นะคะแอมก็ชอบหาอะไรทำเพลินๆค่ะ เช่นอาจจะอ่านหนังสืออ่านการ์ตูนไปด้วยค่ะ บอกเลยว่าฟินสุดๆ แต่ข้อดีของมาสก์หน้าเนี่ยไม่ได้หมดแค่นั้นนะคะ มาสก์จาก Garnier ตัวนี้เนี่ยช่วยบำรุงเรื่องสิวด้วย ทั้งแก้ไขปัญหาสิว รอยดำ รอยสิว เป็นรอยที่หายยาก บอกเลยว่ามาสก์นี้แก้ไขปัญหานี้ได้ค่ะ และที่สำคัญแอมแนะนำให้ใช้ทั้งโฟมและมาสก์คู่กันนะคะ เพื่อเป็นสูตรลัดให้ได้ผลลัพธ์แบบเห็นผลชัดเจน อย่างแอมเนี่ยจะแปะไว้นะคะ นี่เป็นรูป before และ after กับการใช้ Product ทั้งสองอย่างคู่กันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้ว
อืมชื่ออ๋องนะครับอายุ25ปีนะเรียนสถาปัตย์นะครับแล้วก็ตอนนี้ทำงานอยู่เป็นบริษัทอสังหาแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วยนะครับชื่อวง Dove and the Duck ครับ
นี่ไงแปะลิงก์ไว้แปะ
ก็คือใคร
YouTube
<laughs> ก็คือ นี่ตรงกับคีย์แบบว่าของแอมริสต้องขายของตั้งแต่ต้นคลิป
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยขายของแล้ว
ก็ชื่ออั๋นนะครับอายุ20ปีครับแล้วก็กำลังเรียนอยู่ที่คณะวิศวะจุฬาครับเรียนปี3ครับ
เย้
เอ
เอ้ยอ่านมันเพิ่งอายุ 20เองเหรอ
คนนี้เนี่ยก็ ชอบร้องเพลงเหมือนกัน สามารถไปกด subscribe ช่อง YouTube ได้เหมือนกัน
ใช่แล้ว มีช่อง YouTube ด้วย cover
ชื่ออะไรขายหน่อย
ชื่อ AUNPRW เนี่ยแปะไว้ปิ๊ง
<laughs>
คำถามแรกก่อนเลยดีกว่าในสามพี่น้องของเราเนี่ยใครเป็นคนโดนแกล้งมากที่สุดคิดว่าใครหนึ่งสองสาม
พี่ว่าอ่านน่ะ
อั๋น
เออ
อ่าน
งั้นเราจะมาพูดพร้อมกับคำถามต่อไปแล้วกันคำถามที่สองคือในสามพี่น้องเนี่ยใครขี้แกล้งที่สุดหนึ่งสองสาม
พี่พี่วะ
พี่อ๋อง
พี่อ๋อง
ช่วงที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี้ยอั๋นเขาไปเก็บรวบรวมวิดีโออะไรเงี้ยที่แบบแม่ป้าถ่ายไว้นะแล้วก็
อืม
คือรู้สึกว่าแบบตัวเองแม่งชั่วขนาดนี้
<laughs>
<laughs> คือไม่ได้สนใจอะไรเลยว่าน้องจะแบบร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไอ้ซันตาคลอสหน้าเหมือนซันตาคลอสมากกว่า เนี่ยละโลมัน
อะไรวะ เอาห่วงมาก
โอ้โหพี่อ๋องเขาไม่ได้แกล้งลูกสนุก
และที่สำคัญเลยนะคือป๊ากับแม่นี่ไม่เคยห้าม
คือต้องเล่าก่อนว่าพี่อ๋องตอนเด็กๆอ่ะเดี๋ยวไว้แปะรูปจะมีความแบบเป็นแบบเป็นเด็กซ่าเหมือนแบบเด็กแบบหัวโจกนิดนึงแล้วเขาก็จะแบบมีความบู๊บู๊อะไรอย่างเงี้ยอย่างอั๋นจำได้ป่ะว่าแบบประสบการณ์ที่แบบเหมือนโดนพี่อ๋องแกล้งแล้วยังจำได้อะไรเงี้ยมีอะไรไหม
เออ เออ อืม มันอาจจะเยอะ
เยอะแยะมากมายคือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่อ่านแบบที่แบบจะอ้วนมากๆอะพี่อ๋องก็จะแบบมาแบบบีบเอาแขนมา อย่างเงี้ย
คือนี่ยังจำได้อยู่เลยเป็นประสบการณ์เฉียดตายในชีวิต
เอออันนั้นน่ะ
ก็คือตอนเด็กๆตอนนั้นเหมือนทะเลาะอะไรกันไม่รู้
<laughs>
รู้ตัวอีกทีพี่อ๋องจะจับเราโยนออกนอกหน้าต่างเลยคือเกือบตายอ่ะจังหวะนั้นคือแบบฉันเกือบไม่รอดแล้วอ่ะ
เออ เออแบบเอ้ยแต่ใน
ดีที่มีคนผ่านมาเห็น
เออจริงๆแอบรู้สึกแบบแอบรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนิดนึงนะที่จะจับน้องโยนลงหน้าต่างคือแบบคิดอะไรอยู่วะ
ตอนนั้นมันเด็กๆไงเออมันแบบ
ไม่แต่มันเป็นตอนเด็กตอนเด็กใช่ใช่
แต่ดีนะแอ
ใช
ยังไม่ค่อยรู้เรื่
มจับขอบหน้าต่างเอา
่
องอะไรไง
ไว้อะแอมจับไว้แบบมันไม่ลงอะ
ฉันก็คือ ฉันไม่ยอมตาย
ตอนนั้นก็คือแบบพอโดนอ่านกับพี่แอมโดนพี่อ๋องแกล้งบ่อยๆก็แบบมารวมตัวกันแล้วก็เขียนบนสมุดว่าเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้พี่อ๋องอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็
เกลียดพี่อ๋อง
ใช่เขียนแล้วก็แบบมัน
เกลียดพี่อ๋อง ต่อไปเป็นแบบเหมือนวีรกรรมไหมมีคนถามว่าวีรกรรมสมัยเด็กอ่ะมีอะไรบ้างเงี้ยซึ่งแบบเอาจริงก็แอบคิดไม่ค่อยออกแต่คือคิดออกเรื่องนึงที่แบบว่ามันเป็นดูเป็นวีรกรรมสำหรับเราสามคนเลยในตอนเด็กคือพี่อ๋องกับอั๋นเนี่ยแล้วก็ป๊าเนี่ยเป็นภูมิแพ้ใช่ป่ะพวกขนสัตว์อะไรเงี้ยป๊าก็คือจะแบบลั่นวาจาไว้ว่าบ้านเราเนี่ยห้ามเลี้ยงสัตว์เลยอะไรอย่างงี้
อืม อืม
ตอนเด็กก็คือมีช่วงนึงที่มันมีลูกแมวหลงมาที่บ้าน
อ๋อใช่ โอ
เออ
ตอนนั้นน่ะมันมีหลายตัวมากเราก็เลยทำไมเราก็เลยแอบเลี้ยงแมวอ่ะ
้ มันมีชื่อพริกพายกับเผือกอ่ะ
คือแบบด้วยความที่เป็นเด็กก็แบบเอานมไปให้เอาอะไรไปให้ป้าแต่สุดท้ายก็คือเหมือนเลี้ยงไม่รอดอะไรเงี้ยแล้วก็ตาย
เออไม่ได้คือแบบเหมือนกับเราไปให้นมวัวมันกินแล้วมันย่อยไม่ได้อะไรเงี้ยเออก็แบบอันนั้นก็เสียใจมากเสียใจแบบเสียใจมากๆเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็หมดเศร้า
นั่นแหละ
คือนี่พี่เป็นสถาปนิกตั้งแต่เด็กนะก็คือว่าแบบสร้างห้องให้มันอยู่มีสะพานเชื่อมอย่างนี้นะแล้วก็แบบเหมือนกับมีกล่องสองกล่องลังสองอันอะแล้วก็มีสะพานเชื่อมโหยตอนนั้นแบบน่ารักมาก
อืม จนถึงทุกวันนี้ก็คือเรายังไม่ได้เลี้ยงอะไรที่เป็นแบบพวกหมาหมาแมวแมวแต่ว่ามีคนหนึ่งที่เลี้ยงสัตว์เยอะมากเลี้ยงสัตว์เยอะมากจะเป็นสัตว์ที่แบบว่าปลาตีนกบ
อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือพี่อ๋องนั่นเองจ้า
เออใช่แต่
เย
พี่อ๋อง
ก่อน
่
เคยเลี้ยงอะไรบ้างอะ
โอ้มีด้วงมีกบกุ้งมีปลาตีนเต่าตะพาบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเยอะมากแต่ก่อนแบบบ้านเราแม่งเหมือนอควาเรียมอ่ะแล้วก็คือ
เออ
ปลาจระเข้
แบบ เออปลาจระเข้อย่างงี้โอ้เยอะเยอะ
อย่างเงี้ย
ไม่แล้วล่าสุดคือบอกว่าจะเลี้ยงอะไรจะเลี้ยงงู
ปลาดุกปลาช่อน เอออยากเลี้ยงงูมาก
ซึ่งแบบ เอาเรื่องนี้ละกันก็คือเรื่อง ความฝันของแต่ละคนในวัยเด็กเป็นยังไงกันบ้าง
ตอนเด็ก
อืม
เป็นศิลปินเป็นศิลปินแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นนะตอนนี้ก็ยังเป็นแต่ก่อนก็มีไอดอลเป็นพวกแบบพี่ปั๊บโปเตโต้อะไรพวกเนี้ยเคยแล้วส่วนอาชีพเนี้ยก็อีกมุมหนึ่งก็คือว่าเคยอยากไปเป็นแบบคนรักษาสัตว์ป่าที่แบบอุทยานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ของเราอะตอนเด็กๆคือความฝันชัดมากแบบว่าอยากเป็นเดอะสตาร์แต่ว่าตอนนั้นน่าสูงประมาณ156อะไรเงี้ยกลัวว่าส่วนสูงแบบเท่านี้เขาจะรับไหมจนไปโพสต์ในกระทู้เด็กดีว่าแบบส่วนสูงเท่านี้เขาจะรับเป็นเดอะสตาร์ไหมอะไรนู่นนี่นั่นอะคืออยากเป็นเดอะสตาร์มาก
อืม
อยากเป็นนักแสดง
มีแบบว่ามีซุ่มนะอยู่กรุงเทพใหม่ๆอะไรเงี้ยก็แอบไปนะออดิชั่น <laughs>
อ๋อ
ไปออดิชั่นนั้น
แอบไปออดิชั่นเองไม่บอกพวกเรารู้ตัวอีกทีคือแต่งหล่อไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไปตั้งแต่เช้าเลย
คือ ตอนนั้นประมาณมสองฝึกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไป ออดิชั่น SM ตอนนั้นเออ
อืม
ประมาณนั้นก็คือแบบมุ่งมั่นเวอร์แต่ต่อไปเนี่ยจะเป็น
นั่นแหละ
part ที่แบบเข้าสู่การเผาแหละเพราะว่าคำถามนี้จั่วหัวมากก็คือว่า <laughs> ในสามคนนี้คิดว่าใครงกที่สุด
พี่ว่าพี่งกแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
พี่ว่า
ฮะ
ต้องพี่แอมโอลี่ไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้คือเรื่องพี่อั๋นนะจะชอบกินไอติมไอติมโคนโคนละ9
เออ
บาทก็คือเหมือนพี่แอมก็ มาแบบจริงจังก็บอกว่าอั๋นรู้หรือเปล่าว่า9 บาทเนี่ยถ้าคิดเป็นปีหนึ่งแล้วอ่ะอั๋นต้องเสียตังค์ไปเท่าไหร่ก็แบบว่าแล้วมันแบบมันเป็นของที่ไม่จำเป็นนะอะไรเงี้ยไอติมอะไรเงี้ยเอออั๋นต้องลองคำนวณดูแล้วก็จริงจังมาก
ไม่คือต้องอธิบายก่อนว่าคือเริ่มโลกแล้วนะตอนเนี้ยคือจริงๆอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้งกหรือไม่ได้ประหยัดเวอร์ขนาดนั้นแต่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าใช้เงินคนอื่นอ่ะทุกบาททุกสตางค์ตอนนั้นนะตอนเด็กๆอ่ะมันเป็นเงินของพ่อแม่ไงเราจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเราอ่ะไม่อยากจะใช้เงินของเขาแต่แค่ว่ากับบางเรื่องเราอาจจะเกินไปนิดนึง
อืมใช่
แต่คือจนถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกผิดกับน้องหรือกับคนอื่นที่แบบเราไปกดดันว่าแบบเฮ้ยอย่าใช้เงินอย่าใช้เงินนะเอาเรื่องนี้ดีกว่านี้เป็นแบบว่าให้เล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันแบบเมาท์มอยคือเหมือนมีคน
อืม
อืม
ถามมาว่าสมัยมัธยมอ่ะ
อืม
แบบมีคนมาจีบเราเยอะไหมแล้วแบบพี่ชายน้องชายคิดเห็นยังไงมีห่วงมีอะไรอย่างงี้บ้างไหมอ่ะไหนไหนเล่าแบบเมาท์ดิอยากรู้ความคิดของพี่น้องเหมือนกัน
อ่า
อืม
คือก็รู้สึกว่าพี่แอมก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบ มั่นคงมั่นใจว่าแบบในมปลายเนี้ย จะไม่มีแฟนเพราะว่าแม่เหมือนบอกไว้ว่าต้องเรียนจบมปลายก่อนแล้วค่อยมีแฟนแล้วพี่แอมก็ยังยึดมั่นอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคงมีคนมาจีบเยอะพอสมควรแต่ก็แบบว่าคือถ้าสมมติว่า จีบแล้วแล้วตกลงเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องพอจนถึงช่วงนั้นนะอันนี้พี่ก็อาจจะแบบ มีความแบบแอบห่วงห่วงนิดนึงนี่ไม่รู้ละสิก็อาจจะมีก็ต้องดูว่าเขาเป็นคนดีไหมอะไรเงี้ยไม่รู้อะสไตล์พี่ชายแหละเนาะอืมห่วงน้องสาวอะไรเงี้ยอืม
อื ม อืม ถ้าคือรู้สึกว่าเหมือนบ้านเราจะไม่ได้แบบว่าเอ้ยแสดงออกชัดเจนที่แบบว่าอย่าไปพูดคนอื่นอะไรเงี้ยคือไม่มีเราจะไม่ได้ก้าวก่ายอันนั้นแต่ว่าเหมือนเราจะแบบเหมือนเป็นห่วงอยู่ห่างๆเช่นแบบว่า
อืมไม่ อืม อืม
มีปัญหากันหรืออะไรก็จะแบบเออเป็นยังไงเหมือนแบบเล่าให้ฟังได้ปรึกษาเรื่องราวได้แล้วก็เหมือนช่วยกันสกรีนอะไรเงี้ย
อืมใช่
เออใช่อย่างพี่อ๋องก็แบบเออให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยอย่างอั๋นเนี่ยก็คือไปเช็คประวัติจ้าไปสอบส่องส่อง
สอดส่อง
มันทำงานเป็นทีม
เฟซนะจ๊ะว่าแบบเอ้ยกดไลค์เพจอะไรหรือเปล่าคนเนี้ยเอออยู่ในกลุ่มอะไรหรือเปล่าละเอียดมาก
<laughs> อ่านก็คืออายกพี่อ่ำเป็นไอดอลเลยก็คือทำตามก็คือไม่มีแฟนเลยไม่เคยมีแฟนเลยจนจบมปลายแต่มันมีคนนึงอ่ะมันมีแฟนตอนมปลาย
อืม มันมีคนหนึ่ง แล้วทำไม
แล้วทำไม
ใครเหรอ
ไม่คือคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่แบบอุ้ยกิ๊กกับคนนู้นคนนี้เยอะมากเขาเป็นแบบหนุ่มแซ่บนะเอาจริง
เอ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ต้องเดี๋ยว
เออ
นิดๆหน่อย
ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดก็คือว่าถ้าแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> กูพูดติดขัดแล้วเนี่ยไม่จริงๆมันไม่ได้แบบอันนี้ขนาดนั้นก็คือว่าถ้าสมมติว่าถ้าคุยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีพอมีคนคุยแต่ว่าถ้าสมมติว่า เรามีแฟน puppy love อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้ไปคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาพี่แอมเขาอ่านหนังสืออ่ะเขาก็จะต้องมีแบบ กำลังใจมีอะไรอย่างงี้เขาซื้อสมุดมาเว้ยแล้วก็คือปริ้นรูปดารามาเยอะมากแล้วก็คือตัดแปะแล้วก็คือเขียนให้กำลังใจตัวเองในนั้นนะเหมือนแบบดาราพูดอะไรอย่างเงี้ยแปะรูปดาราแล้วก็แบบ
อ่า
สู้ๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออแต่ดาราบอกว่าฉันไม่ได้พูด
ก็คือเป็นเล่มเลยอะเปิดเข้าไปเป็นเล่มเลยอะแอมคือใครอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเค
เรามาทุกคนนี้นะคะ ก็จะถึงคำถามที่แบบเป็นปิดละกัน อันนี้มีคนถามมาด้วยนะซึ่งรู้สึกว่าแบบเอ้ย เป็นคำถามปิดที่ดี อันนี้ก็คือถามว่าอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าโชคดีที่มีกันและกันทั้งสามคนค่ะ เออ ซึ้งอ่ะ ใครจะพูดก่อน
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าโชคดี
โอ้ย จะร้องไห้นะ
คืออย่างแรกเลยอะเรารู้สึกว่าจริงๆแบบในเรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาของเรามันมีปัญหาค่อนข้างเยอะเว้ยกับหลายๆด้านในชีวิต
เออใช่
ถ้าเกิดมาเป็นลูกคนเดียวอะอาจจะค่อนข้างลำบากอะคือรู้สึกว่าโชคดีจริงๆที่แบบมีพี่มีน้องอะไรเงี้ยพอมีกันสามคนมันมีคนช่วยกันคิด มันมีคนช่วยแบบช่วยแก้ปัญหาอะไรเงี้ยแล้วมันแบบมันได้ความเห็นของหลายๆฝ่ายแล้วมันก็เหมือนแบบ
อืม
ช่วยกันผ่านไปด้วยกันอะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันโชคดีจริงๆกับการที่เราเป็นแบบว่าพี่น้องกันสามคน
เรื่องแบบเรื่องการเรียนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราก็เกาะกันมาหมดเลยแบบเหมือนพี่แอมก็คือจะเคี่ยวเข็นอ่านมากๆโอ้โหเคี่ยวเข็นซึ่งก็ขอบคุณมาก ที่มาถึงจุดนี้ได้
เหมือนพอเรามีสามคนแล้วแต่ละคนก็ character ต่างกันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ พอเวลามาระดมความคิดอะไรเงี้ยบางทีมันแบบมันได้ความคิดเห็นแบบหลายหลายทิศทางอะไรเงี้ยใช้เหตุผลจริงๆอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม
happy มาก
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่ทะเลาะกันเลยนะเราทะเลาะกันนะใช่ไหมเออมีทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็แบบก็หายใช่
อืมมีบ้าง จริงครับ
ใช่ใช่
นั่นแหละครับก็เลยรู้สึกว่าเราแบบโชคดีแล้วที่มีพี่น้องกันสามคนนะคะ
อืม
อืม
เออเป็นไงปิดคลิปอย่างซึ้งๆไหม
แน่
ค่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็กำลังจะปิดลงนะเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆน้องๆช่วยปิดคลิปด้วย
ก็อยากรู้เกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารของช่อง ammriss นะฮะ ใช่ไหม ammriss เนาะ
<laughs> ใช่เลยจะกด subscribe ยังเนี่ย
กดแล้ว
อ๋อ
ว้าเลิกลักเลิกลักใครไม่กด
<laughs> เหงื่อออกเลยเนี่ย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้เราสามพี่น้องลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย